สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย เอ่อ หวย หวย หวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยเป็นสูตรของแอดนะคะ เป็นสูตรของแอดนะคะ ก็เต็มเต็มเนาะ มา มาดูกันนะคะ เข้าอะไรบ้าง วันนี้สูตรร้านไม่ปังเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ทุกแนวทางนะคะ เน้นและก็ย้ำว่ามีเข้ามีหลุดนะคะฮานอยนี่ก็เป็นอะไรที่เล่นยาก แต่ถ้าได้ตัวเด่นมามันก็เจ๋งเป้งแหละค่ะ แต่เสียดายนะคะ ที่สลับกันสองนอยนี่นะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ไม่งั้นคงจะปังกันเนาะ แอดก็จับ จับได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ทุกคนก็เอาไปพินิจพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ วิเคราะห์ ดูก่อนเนาะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าขัดก็ผ่านเลยนะคะ ถ้าขัดก็ผ่านเนาะ เพราะว่าแอดก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ถ้าสำหรับฮานอยนะคะ จะมี สูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ ฮานอยนะคะ หลานจะทำช่วยนะคะ หลานจะทำให้ เอฟ ซี ดูนะคะ นางก็มี เอฟ ซี ของนางนะคะ ก็นางก็บางวันก็ฟันแม่นอยู่นะคะ บางวันก็ฟันแม่นอยู่ก็ ก็ตามเนาะ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ว่ากันไปตามสูตรก็ตามแนวทางหวยนะคะ ตามแนวทางหวยทุกคน มันก็ ว่ายากเนาะ หวยฮานอยนะคะ เราสู้กับไอ้นี่นะคะ ทุกคน เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอะไรยังไงนะคะ เอาไปพิจารณากันดูค่ะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดอาจจะพูดซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยแหละค่ะ <laughs> พูดซ้ำไปซ้ำมาทุกคนบอกคอยรำคาญเจ้าละเด้ว่าสั่นนะ อย่าเพิ่งรำคาญแอดเลยนะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ วิเคราะห์กันดูก่อนถ้าชอบแล้วก็ค่อยจัดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ ไม่รู้เลยค่ะ จะมาตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ก็เดาเอากันทุกคนนี่แหละค่ะ ก็ทำสูตรทำแนวทางให้นะคะ แอดก็ช่วงนี้ก็ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เป็นเมนมาก็ชอบปวดหัวเนาะ เดือนนี้นะคะ ตกมาเดือนนี้นะคะ ก็เลยอาจจะลดแนวทางลงนะคะ ลดแนวทางลงก็คงเป็นแนวทางเออเล่นทั้งวันนะคะ เออท่านที่เล่นทั้งวันนะคะ บางทีก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เดี๋ยวเออพักๆกันก่อนก็ได้นะคะ <laughs> แอดเหนื่อยค่ะ เหนื่อยจริงๆค่ะ ยอมรับนะคะ ช่วงนี้มันเมื่อยนะคะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เป็นเนี่ยแหละค่ะ เพิ่งมาเดือนนี้แหละค่ะ คือเพลียเลยค่ะ แต่ว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเนาะผู้หญิงเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยเอ๊ะ เราเอาเอาเอาหลักๆก่อนนะคะ แต่ว่าหวยหุ้นนี่ก็หลักๆนะคะ ก็เป็นหวยที่แอดเล่นเหมือนกันนะคะ อ่าเดี๋ยวมาทำให้ดูนะคะ เดี๋ยว โอเคแล้วสุขภาพแข็งแรงนิดนึงนะคะ ก็จะมาทำให้ดูนะคะ เพราะว่า มันต้องจับหลายอย่างนะคะ จับหลายอย่างปวดหัวค่ะ เอานี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มันไปหวยมันไปหวยลาวพัฒนาจริงๆด้วยทุกคน ไปเนาะ เอาใครได้ดีใจด้วยนะคะลาวพัฒนาโหแตกกันเยอะเลยศูนย์สี่ห้านะคะ เลขไหลนะ โอ้ไหลดี โอ้ยถ้า แอดไม่อยากจะบอกเลยเลขไหลเดือนสิงหา ทุกคนบอก เห็นเลขไหลเดือนสิงหาทุกคนร้องโอดโอยเนี่ยค่ะ <laughs> ใครอยากเห็นเลขไหลเดือนสิงหาไหมคะ <laughs> ย่านถึกได้ยุข่อย เอาเดี๋ยวให้ดูใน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 เลขหวยลาวนะคะ ในหวยลาวนะคะ ให้ดู โอ้ยน่าจะให้ดูก่อนเนาะทุกคนจะได้ไม่ต้องมาด่านะคะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสี่ศูนย์ห้าก็ไหลอยู่นะคะ เอานี่ละค่ะ เราก็มาพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะ เอาหวยทางแนวแนวแนวทางฮานอยเข้าอะไรบ้างเอามาดูนะคะ แอร์เจาะเข้านะคะเจาะเข้าห้าสองตรงๆเลยนะคะเจาะเข้าห้าสองนี่นะคะเก้าหนึ่งเลยเน้นๆเลยนะคะเก้าหนึ่งเน้นๆเลยนะคะ นี่นะคะ ตารางนะคะนี่ไงศูนย์ห้าสองนะคะเอ้ยเกือบถ้าเป็นศูนย์สี่สองนี่หวานเจี๊ยบเลยนะคะแอดก็บอกให้ทุกคนเอาไปหวยหวยหวยไอ้นี่อยู่ค่ะ นี่นะคะ ตารางนะคะ ตารางเข้านะคะสองหนึ่ง สองหนึ่งสองนะคะสองห้าสองนะคะ เอ่อ หนึ่งสองนะคะห้าสองแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ อันนี้คือตัวตารางเข้านะคะ ตัวตารางเข้า ทุกคนบอกอยากเห็นเด้เลขเดือนสิงหานะคะ เอ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนตอนทำสถิติเดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดู <laughs> ทุกคนเห็นแล้วจะแบบ แอดเจ้าคือเฮ็ดกระปัวข่อยแนวนี้แต่แต่คือที่ยังไม่ลงเพราะว่า เพราะว่ามันไอ้นี่อยู่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไออัดคลิปอันฮานอยมาพูดหวยลาวพัฒนานะคะโอ้ยขออภัยอ่ะอ่ะจบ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  ขออภัยนะคะแอดก็พูดไปตามภาษานั่นแหละค่ะ เอามาดูนะคะ ทุกคนนอยกิจนะคะ ของวันที่แปดเอาแอดให้ไปที่ห้าหกนะคะ เอานอยพัฒนาลืม หวยว่าแล้วหวยข้าจะไปหลุนหวยลาวอยู่ ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนเพื่อนเลยไปชอบหกเจ็ดแปดเก้านะ นั่นบอกหวยลาวอีกแล้วเอ้านี่แหละค่ะ โอ้ยหวยลาวช่วงนี้ทุกคนก็ปังนะคะ ทุกคนก็เริ่มจับทางถูกแล้วนะคะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ นอยกินให้ไปที่ห้าหกนะคะนอยพิเศษให้ไปที่แปดเก้านะคะนอยปกติให้ไปที่ศูนย์หนึ่งนะคะนอย วี ไอ พี ให้ไปที่แปดเจ็ดนะคะนอยกาชาดให้ไปที่หกเก้านอยสามัคคีให้ไปที่หนึ่งสองนอยพัฒนาให้ไปที่สี่สามนะคะทุกคน เด่นนะคะให้ไปที่เก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามนะคะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสามนะคะทุกคนเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะแอดก็นี่ตัวเน้นนะคะก็กลับหัวนะคะแม่ศูนย์สองมาอยู่นี่นะคะเก้าหกนะคะหนึ่งสามศูนย์สองแปดนะคะเก้าหก เก้าหกหนึ่งสามศูนย์สองแปดเนาะเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สาม เก้าสองหนึ่ง เก้าสองสามนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์สามนะคะหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสามเลยนะคะเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะทุกแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะเอาแคปเลยค่ะของแอดนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดดูคลิปกดดูโฆษณาให้แอดนะคะเพื่อที่จะได้กำลังมีกำลังใจนะคะลงแนวทางมาพูดคุยกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไว้ เดี๋ยวแอดพิดส่องนี่บริโซกันเด้ค่ะ <laughs> แอดขี้เกียจนี่ไม่ได้โซกันเด้ค่ะ ก็นี่แหละค่ะแอดก็มาแบ่งปันนะคะก็ เอาไปพิจารณากันดูนะคะเน้นและย้ำนะคะช่องแอดนี่ต้องเลือกเอานะคะต้องเอาที่ตัวเองคิดว่าโอเคเอาไปจับเอานะคะก็เหมือนเราก็เรียนรู้กันไปนะคะเพราะว่าแอดก็มีตัวที่ชอบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ส่วนมากนะคะส่วนมากจะไปเลขที่ตัวเองชอบนะคะทุกคน แล้วก็ตายแอดแรดอะเต็นี่ละ เด็กน้อย เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะจบคลิปนี้นะคะแอดนี่นะคะลุ้นหวยลาวเสร็จนะคะแอดนะคะยังตอบคอมเมนต์ไม่หมดเลยนะคะตาลายขออภัยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปตอบนะคะพักผ่อนก่อนพักผ่อนสมองก่อนนะคะเคลียร์ก่อน <laughs> แอดเคลียร์ก่อนนะคะจะได้ทุนเหมือนเพื่อนไหมเนาะ <laughs> เล่นหลายตัวนะคะมันชอบค่ะมันชอบมันเบิร์ชอบเบิ้ลชอบหามอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องก็ไปค่ะก็ต้องมาเคลียร์ก่อนนะคะว่าเราจะเหลือเท่าไหร่ <laughs> แต่ไม่น่าได้จ่ายเพิ่มนะคะเพราะว่าแตกค่ะแตกกับทุกคนนั่นแหละค่ะแตกอยู่ค่ะแต่ว่าได้น้อยนะคะเพราะว่า มันไม่ชอบแอดไม่ชอบนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะเขาบอกนะคะคนไม่ชอบฆ่าให้ตายก็ไม่ชอบ ก็อย่างว่าเนาะสีมันเดินนะคะสีมันไหลนะคะทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้นะคะโอ้หมายถึงหวยลาวพัฒนานะคะโอ้ขออภัยเด้ออัดคลิปหลังหวยลาวพัฒนาโออาการก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังสวัสดีค่ะ